โอเค สบายดีทุกคน ทุกคนมื้อนี้เราพามาพระธาตุอิฮังเนาะ ซึ่งเป็นสถานที่อันน่ะ สถานที่หยัง คนมากราบไหว้ เพราะว่าเป็นสถานที่เก่าแก่ของแขวงประจำแขวงแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ถ้าไผมาก็ ก็จะมาไหว้พระธาตุอิฮังเนาะ ไผเข้ามาก็อย่าลืม ส่วนมื้อนี้เราจะพามาเบิ่งเนาะว่าเราจะพามากราบไหว้พามาเบิ่งเนาะ ว่า พระธาตุอิฮังมีหยังแหน่ เราจะทำอิฐเราจะ เข้ามาซื้ออันนี้ก่อน ซื้อขันหมากเบ็งก่อน เพื่อไปบูชานี่ ขันเท่าใดนี่
ชุดหนึ่งซาวพัน
ชุดหนึ่งสามพัน อันนี้ได้เท่าใด
อันเป็นสูตรแบบทางแรกดอกไม้กับบักเบง
สามพันบ่ อืม หมากไม้เอาชุดเดียวบ่
นั่งลงนี่แม่สินั่งนี่
บ่เอาชุดเดียว
แก้วแล้วยังทันแล้วนี่ ลูกแก้วปันเงินให้อยู่นี่
นี่เราได้แล้วทุกคน ได้ขันหมากเบงแหละ ได้ขันหมากเบงเดี๋ยวเราสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะว่า สิ เป็นจั่งใด อืม นี่ตอนนี้เราก็มาฮอด เรามาฮอดแล้ว เรามาฮอด ทางเข้าแล้ว ทางเข้าแล้วเนาะนี่ พระสหรัตน เจดีย์พระธาตุอิฮัง เนาะศรัทธา บู ศรัทธาบูรณะ บริษัทลาวมีไช ชื่อป้ายเนาะ นี่ พระสารัตรัต <laughs> พระสาระ รัตนะเจดีย์พระธาตุอิฮัง เป็นคนลาวแถวนี้อ่านภาษาลาวบ่อยากท่อง นี่คนเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่เราจะมาเบิ่งนี่ นี่ เห็นบ่ คือสถานที่เก่าแก่ของประจำแขวงสะหวันนะเขต นครไกรสอน ก่อนอื่นบนเราจะไป กราบไหว้กันเนาะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน นี่คือบรรยากาศรอบๆ ส่วนในทางข้างนี่จะเป็นแบบ พระพุทธรูปเนาะเพิ่นตั้ง จนสุดอ้อม มาเลย อืมเสียงนกหลายแฮงเลยทุกคน เงียบ มื้อนี้คนจะบ่หลายปานใดเนาะ เพราะว่ามันบ่แม่นอ่าบ่แม่นวันศีลหรือภาษาไทยก็บ่บ่วันพระ นี่ทุกคนนี่ธูปนี่บูชาเอาแม่นบ่อ่า ตอนนี้เนาะ ส่วนนี้แม่น มันยืนอยู่นี่ มันยืนอยู่นี่ ส่วนนี้แม่นคำไหว้เนาะ คำไหว้ คำไหว้พระธาตุอิฮัง ซึ่งเป็นภาษาลาว อ่า ซึ่ง บ่แม่น คำไหว้อ่าพระธาตุอิฮัง ซึ่งเป็นภาษาบาลีเนาะ แต่ว่าเป็นอ่าเพิ่นจะเขียนอธิบายว่าเป็นภาษาลาวว่าคำไหว้พระธาตุอิฮัง ส่วนเนื้อในของคำไหว้จะเป็นภาษาอ่าบาลีเนาะ อ่าก่อนอื่นเบิดเราก็จะมาบูชาก่อน บูชา บูชาธูป บูชาธูปเนาะ ก่อนเราบูชาธูปเราบูชาธูปนี่เราจะบริจาคเนาะ บริจาคเป็นปัจจัยก่อน โอเค เราจะบริจาคตามปัจจัยที่เรามีเนาะ นี่เนาะ ปัจจัยเราบ่หลายเราบริจาคตามที่เรามีเนาะทุกคน บริจาคตามปัจจัยที่เรามี สี่พันกีบเนาะ นี่นี่ทุกคน นี่เราจะบริจาคเนาะ คนนี้ นี่อืมนี่หาได้ทูบแล้วทุกคน ไปเราไปใต้นี่เนาะอยู่นี่เพิ่นจะมีสถานที่ให้ไต้ไว้ เอาไว้ไต้ธูปอืมของเราสามดอกพอเนาะของเราเนาะ เราบ่เอาเก้าดอก นี่ได้แล้ว เราจะมากราบไหว้เนาะ อืม เนาะ อืม ทำนี้เราต้องกราบไหว้สามครั้งก่อนมาพบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ นี่ อืม เราจะหลังจากเราอธิษฐานแล้วเราจะเอามาไหว้ นี่ ส่วนถูกเราจะปักอยู่นี่ นี่ อันนี้จะเป็นประเพณีชาวพุทธเนาะหลังจากนั้น ก่อนมาเราก็กราบสามครั้ง ก่อนไปเราก็จะกราบสามครั้งเนาะ น้อมไหว้นอบน้อม ทุกครั้งที่เรากราบไหว้เราจะถอดเกิบเนาะเพื่อเป็นการเคารพ แต่เพิ่นก็จะเขียนไว้ เพิ่นก็จะเขียนไว้เนาะว่า อ่าท่านชายกรุณาถอดเกิบปลดหมวกก่อนเข้าในกำแพงวัดท่านหญิงห้ามผ่าน เข้าในกำแพงธาตุ อ่า เนาะโอเค เราจะพามาเบิ่ง รอบๆทั่วเนาะ ว่ามีหยังแหน่นี่ นี่เพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ สูงเนาะ อันนี้ก็จะสูงเนาะ
เอาลงดีๆกระโปรงอ่ะแน่เบิ่งกล้องพี่
นี่เนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนนี่จะเป็นพระธาตุอิงฮังเนาะที่คนกราบไหว้ เราจะพามาเบิ่งรอบๆเนาะทุกคน นี่ทุกคน พามาเบิ่งรอบๆเนาะทุกคนนี่ นี่ เห็นบ่ทุกคนจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส จะมีประตูเข้า ประตูเข้า นี่จะมีประตูเข้าเนาะ โอเค นี่ พื้นที่แบบสุดยอดเลยทุกคน นี่ จะมีต้น จะมีต้นไม้อ้อมเนาะทุกคน นี่โอเค นี่ คนมื้อนี้คนจะมาเบิ่งบ่หลาย นี่ เดี๋ยวเราจะพามาเสี่ยงซีเนาะ เสี่ยงซีและผูกแขน อ่า กับพระอาจารย์เพิ่น เราเบิ่งปัจจัยก่อน ปัจจัยเรามีบ่ได้อยู่ได้อยู่ปัจจัยเรามีอยู่ นี่ นี่ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปเสี่ยง เสี่ยงซีเนาะ เรามาเบิ่งกันก่อนว่าเสี่ยงซีเป็นแนวใดโอเค หลังจากนี้เราก็เข้ามาเบิ่งเสี่ยงซีเนาะทุกคน นี่จะพากันมาเสี่ยงซีหมายเลขห้า เลขห้า เลขห้าเนาะทุกคน เลขห้าเนาะ นี่เลขห้าทุกคน เลขห้าเนาะ แล้วเราจึงจะอ่านให้ฟังเนาะทุกคน บัดแล้วจึงอ่านให้ฟัง เรามา ผูกแขนก่อน มาผูกแขนก่อน
สาธุสาธุสาธุให้คนนี้ให้คนนี้ดีคนเขาคนเจ้าคนมาอยู่ในอยู่ไกลความเจ็บจะได้ความไข้จะมีให้เคราะห์ให้เข็ญให้เว้นให้ปรับให้พยานลูกข้าพยันเกิดเก่าเกิดไหมให้ให้ไปมันลงไปจบลงไปมันหนักสิ่งใดดีมาเข้าสิ่งบ่ดีให้มันมีจากเนื้อจากกายนำแต่บัดนี้เป็นต้นไปลูกหลานอยู่ดีมีสุขอันตรายไปทุกข์อย่าได้มีมาต้องความมองเสาให้นี้ไปเส้นหยดมีแต่สุขอยู่เหลือเจริญขึ้นอยู่สุยามทำงานราชการได้ก็ให้ขึ้นให้เกินให้สุขให้มันให้มั่งให้มีปรารถนาสิ่งใดให้ดังคุ้มมาปรารถนาอายุวัตโกธนาวัตโกยาชาวัตโกอยู่นั่งสุขังพลังลำรวยเอา อย่ามาหำใหญ่
เพิ่นบ่ได้ผูกหรอกเนาะ
เอา
โดย
เอาอยู่ดีไม่แห้งเอาให้โชคให้ใช้บัดนี้
โดย โอเค หลังจากเราผูกแขนแล้วเราจะพาไป หลังจากเราผูกแขนแล้วเราจะพาเลาะเบิ่งเนาะ ว่ามีหยังแหน่ นี่ นี่คือสถานที่ ส่วนคนต่างชาติจะมาเที่ยวสามารถมาเที่ยวได้เนาะ เพราะว่าเพิ่นเปิดตลอด เปิด เปิดกลางวัน ส่วนกลางคืนเพิ่นก็จะปิด เพราะว่าเพื่อรักษาความปลอดภัยนะ นี่ นี่ โอเค เดี๋ยวเราพาไปเลาะเบิ่ง อ่า พระหลายๆองค์เนาะ อยู่ทางอันนี้ อยู่ทางนี้ นี่ นี่ ทุก ทุก อ่า พระธาตุอิงฮังจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ เป็นสี่ด้าน แต่ละด้านจะมีทางเข้า สมมุติว่าทางนี้ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ทางนั้นก็เป็นทางเข้าเนาะ ทางนั้นนะ อ่า ทางนั้นเราแนมบ่เห็นเนาะ ทางนั้นก็เป็นทางเข้า ส่วนทางนี้ก็จะเป็นทางเข้านี่เนาะ นี่ สี่เหลี่ยมจัตุรัส มันจะเป็นทางเข้าแบบสี่เหลี่ยม ส่วนพระธาตุอิงฮัง พระธาตุอิงฮังเพิ่นจะอยู่ จะอยู่กลาง โอเค เราเดี๋ยวเราพามาเบิ่ง เดี๋ยวพามาเบิ่งอันนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งพระพุทธรูปหลายองค์เนาะที่เพิ่นตั้งอ้อมไว้นี่เนาะทุกคน นี่ทุกคน โอเค นี่ทุกคนจะเป็นพระพุทธรูปตั้งไว้ จนสุดเลย นี่ จะเป็นพระพุทธรูปตั้งไว้ประดับนี่สุด จนไปฮอดพู้นเนาะทุกคนเนาะนี่ไปฮอดพู้นสำหรับตัวนี้นี่จะไปฮอดพู้นพระพุทธรูปตั้งไว้จนฮอดพู้นโอโอโอเค เดี๋ยวเราพาโอเค โอเคทุกคนบัดนี้เราจะมาเราจะมาปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะคลิปหันกล้องมาพี่เฮ้ยเมื่อยเด้โอเคทุกคนเนาะเราจะมาปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะเพราะว่าเราจะพาพาทัวร์ครบไปแล้วเนาะสถานที่เดี๋ยว อี พี นี้เราจะพาเบิ่งแต่ในวัดเนาะถือว่าว่าเราต้องเฮ็ดหยังแหน่สรุปว่าจบลงไว้เพียงเท่านี้เนาะหลังจากนั้นเรา อี พี ที่สองเราจะพาไปเบิ่งทางนอกเนาะว่ามันจะมีงานหยังใกล้จะมาฮอดโอเคขอปิดคลิป อี พี นี้ไว้เพียงเท่านี้ทุกคนก่อนจะเมื่อเราจะมาเบิ่งมาซื้อแนวกินก่อนเนาะทุกคนเนาะ
อ่านในซอยในไส้เผือกนะลูก
เออก่อนจะเมื่อมาเบิ่งก่อนว่ามีหยังกิน
แซ่บนะร้านนะยังฮุก
นี่เท่าใดนี่เนี่ย
ร้านน่ะแซ่บดี
ข้าวหลามเท่าใดนี่
แม่ขายแต่เว้นบางสามสิบเอาบางละเท่าก็เอารถเหลาขึ้นซื้อสามอันหาสิบก็เอา
ช่วยเบิ่ง เปิดเบิ่งได้บ่นี่
แซ่บอีหลีเปิดโลทีมโลลูกเผือกหลายหลายแซ่บอีหลีได้ข้าวหลามนะดูหอดมืออื่นผุนลูกนะยังอยู่ลูกสามบาง
อืม
ขายเอาขึ้นซื้อทีมโลด
เจ้าว่าแนวใดเฮ้ย
ทีมโลดแทบข้าวหลามน่ะนางมะพร้าวโป๊กหนามันน่ะนะ
เขากำบ่
อืม
ปอกบ่
เขากำบ่
เออขาวๆกันเด็กมีอยู่
ข้าวก่ำ
เขากำบ่
ขาวกำก็มีขาวๆก็มีจะยาวจักบังลูก
ย้านย้านมันบ่สุกกับย้าน
โบทุกละมาสิปอกให้
ฮะย้าน
ปอกเลยรับประกัน
บ่ย้านมัน
ทุกข้าวหลามนะรับประกันของแม่น่ะตัดก้นก็ได้
คัน คันสมมุติส้มเด้ซะสมมุติ
บ่มีสมบ่มีบูมะพร้าวสดอื้อมื้อนี้ล่ะบ่ตัวแม่น่ะเฮ็ดมื้อนี้
หากเฮ็ดมื้อใดหากเฮ็ดมื้อใด โอเคปอกเลย
อือมาสิปอกให้เลย
เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันเนาะ
มาซีมเลยลูก
โดยโดยโดยแม่ค้าเพิ่นกำลังปอกให้ลูก
นี่งามงามนะลูกขายในเว้นน่ะสามสิบได้นี่นะเอาขึ้นขึ้นคือ
แมลงมาเลยสิบห้าบ่
อืม
ชาวพัน
อืม
เอาขึ้นนั่นกระบอกเบิดก็เลาะบ้านเลยนี่
อันนี้เด้
เออสี่พันเบิดหันน่ะล่ะจะได้แม่ก็ใส่น้ำตาลให้ดอกแม่ปอกอันนี้เป็นก้อนนี่บอกงามๆนะอันนี้เขาแท้อันนี้นะนี่หวานมันมะพร้าวสดเลยหาใส่บ่ได้ดอกราคาถูกๆนี่เฮ็ดแซ่บๆนี่
เบิดหั้น อืม
นี่มันบ่ของแท้
สองอันนี้ซาวห้าพันได้บ่สองอันนี้
บ่ได้ ยอมเลย รับประกันทั้งสุกแซ่บ
ใช่ไหม
เผาแท้เลยอันนี้นะ
อืมเดี๋ยวชิม
คันซื้อนำแม่บ่เป็นหยัง ถ้าซื้อนำผู้อื่นบ่รู้เด้อลูก
อืม
แม่เฮ็ดทุกมื้อ แซ่บอีหลีอ่อนนุ่ม หวานมันพอดี
เข้มบ่
บ่พอดี แม่บ่เฮ็ดเค็มดอกแม่น่ะ
อืม สองอันนี้ซาวห้า
โอ้
เดี๋ยวเอาเบิดเลย
กำไรน้อยๆล่ะ
เอาเจ้าเมื่อ
เพราะอัน
เออ
เจ้าก็บ่ได้ขาย
มัน
แม่เมื่อน้อยเดียวหนึ่งแม่ก็เอาแล้วซะเอาแล้วซะซาวห้า
มันบ่ได้เลยล่ะนี่ อะไรกันเลยเอาให้ลูกให้หลานเนาะ
เอา อืมแม่เพิ่นไผมา
ใจดีเด้อนี่
แม่เพิ่นใจดีหลายไผมากราบไหว้สามารถมาอุดหนุนเพิ่นได้
แม่นแถมให้พร้อมอีกเนาะ
มาอุดหนุนเพิ่นแหน่
อืม
ล่ะพู้นคำซาวพันเด้อนี่ให้อีหลีนี่เอาหลานมันคือบ่เอามือกินอีกล่ะจักสองบังเป็นหยังเฮ็ดแซ่บๆล่ะมันอยู่ฮอดมื้ออื่นเลยค่ะหลานมาใส่บ่อันนี้นะ
อืมใช่
ใส่ใส่
ใช่ใช่
เห็นบ่บักพร้าวนี่นี่บักพร้าวขูดใหม่ๆ
กับข้าวบ่ใส่ก็ได้
ใส่แล้ว
บักพร้าวงามไดล่ะขูดใหม่ๆได้นี่
อืม ใส่แล้ว
อือ
อืมเนาะเบิ่ง
ของแท้โลดนี่นะบ่บูดบ่เน่าบักพร้าวขูดเดี๋ยวนี้
มื้อใดมื้องาน
ซาวห้าซาวเจ็ดเบิดงานเบิดวันที่สิบเจ็ดมาเที่ยวได้เด้อ
อืม
กล้วยมันมีครบ
จ่ายเงิน
ใจเด้อลูกบ่เอาอีกบ่ล่ะบ่เอาอีกบ่นี่นะเอามาตอนแม่ตอนย่าเนี่ยเป็นหยังขายถูกใช่ไหม <laughs>
ร้อยบาทไม่ได้เท่าไหร่
หกสิบก็ใส่ซ้ำมันนั่นกันแล้วเงินมันลงเลยเด้ลูก
โดยหกสิบพันเนาะ
อืมขายสูงอยู่มาเด้อขาวหลามได้ล่ะเด้อกิน
ร้อยบาท
ก็ได้ว่าหกสิบสี่
บ่ลูก
หกสิบอ่ะ
เอาอีกบ่
อืมบ่ละ
พอแล้ว ซื้อแม่ซื้อฟ้าซื้อเลย
หกสิบและซาวห้า
เงินไปก่อน
ทอนเท่าใดวะล่ะ
คนคนสามสิบห้าบ่
อืม อืมแม่น
ตอนสามสิบห้า
สามสิบห้าจะมีบ่ห้าพันทอนแม่คืนจ้ะมีบ่ลูกมีบ่มีเงินเนาะ
มีบ่เหรอ
อืมมันบ่ฮอดอันนี้เนี่ยเบิดเบิดเงินกีบสิขายเลาะบ้านมันยังยังหาบ้านขายเลาะบ้าน
อืม
ขอบใจลูกหลานนี่โอ้
โอเคใครผากเข้ามาเบิ่งฝากให้ฝากเข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แหน่ อี พี นี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วเจอกัน อี พี สองเราจะพาเลาะบุญ บ๊ายบาย